สวัสดีครับพี่น้องครับ กลางดึกบ้านน้องอุ๋งอิ๋งคืนนี้เขามีอะไรกันนะครับ มีปาร์ตี้ย่อมๆกันพี่น้องครับ ไปดูกัน
มันมืดอ่ะ มันบอกว่าต้องใช้แสงให้มากขึ้น
เหรอ
คือมืดแบบนี้ มืดอีหลี อุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ
แต่มวนเลยพี่น้อง
หมู่บ้าน หมู่บ้านดีไหม
บอกว่าไปใกล้ก็ไกลพุด ไกลพุด สวัสดีครับ พี่นุ้ยถึงเมื่อไหร่
มานานแล้วค่ะ
อ๋อพี่รอดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาที่หาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่
ใช่ใช่เลย
นะครับ ลุงอ้วนสวัสดีครับ สุดยอด
ลุงเลย
เมื่อกี้เพิ่งจบรายการ
มักเสียงหัวนะ เสียงหัวจำได้ปะบีจำได้ปะเราเห็นคลิป
เสียนนท์ครับเสี่ยนนท์
ครับ
ผมย่างขาจนเหี่ยวแล้วหรอกเอามา แก้วบอสสิลงมากินย่าง
แล้วมีธุระด่วน
นั่น เสื้อผมว่า
เสียนนท์เลยบัดเนี่ยเสียบอสนนท์นี่ละ
มามี
ไปบ่ได้ ไปบ่ได้
ครับพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยบ่
เขาต้องบอลโต้มันนี้ไม่ตั้งมาตั้งที
ยอดเลยครับ
ไม่บอสโตไปนู่นผมมาทางนี้
ยอดเลยครับ สดๆ หลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
พร้อมกันกับบอสโตขี่รถคู่กันมา
เปิด
เขากี้ครับเขากี้พร้อมอย่างดีอย่างดี
ส่วนทางนี้ก็เป็นกีเขา
ไปนี่อายุรวมกัน10,000 กว่าปีเลย
แทบช็อก
ที่แรกเขาจะหลับกันนี่นี่เจอมุกนี้เข้าไปตื่นเลย
มันตื่นตั้งแต่แม่หน่อยเอาลอตเตอรี่มาขายแล้วนี่ ให้นอนก็ไม่ได้นอนลงใหญ่เลยแม่หน่อยเอาลอตเตอรี่มาขาย ช่วง6 ทุ่มหรือ5 ทุ่ม
โดนหมดทุกคน
ตื่นเลยดิ
ยอดอากาศเย็นๆ ตอนนี้จักองศานี่ฮะ
พ่อเขาทำเจียวนี่
แก้วบักกวาดพร้อมเลย
เอา
19 องศานะครับ ตอนนี้ครับ เมืองศรีสะเกษ
กวาดพร้อมเลย
เขาอยู่สารคามแล้วไหม
เออเดี๋ยวมือเลยเข้ามา4 โมงแลง
ผมมีครับผมมีให้อีก
ป้าบีอีกตัว
สวัสดีครับไทยสริน สวัสดีครับ จุงกระแมวบอกโอนกุ๊กกุ๊กกระเนียเสียมไซกระดุกกระเนีย
ผู้จัดการใหญ่
ครับครับ
ลุงสอ
ครับผมยินดีต้อนรับครับตอน
นี่ครับได้ข่าวว่ามีย่างหนูเลยรีบมากลัวไม่ทันครับโอ้โหยังเหลือ3ตัวครับ
เอาอยู่ใกล้ๆหน่อยเขาบอกว่าให้เพิ่ม
สวัสดีครับพลังรักพลังเงียบเน่โอ้ยมือนี่เห็นเบิดทุกคนเลยมือนี่
เมื่อกี้ไปเกิดอุบัติเหตุกันมา
ถ่ายลูกอ้วน
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องหลายคนก็ได้ยินเสียงหัวแล้วนี่
เสียงหัว ว่าจะไหนก่อนเสี่ยนนท์
เต็งเต็งเขาหนาวจังเลยอ่ะ
ตอนนี้มาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับ เดี๋ยวเอาไม่รู้ต้นฉบับ โอ้ย
ต้องคุยให้สนุกกับคุยลูกสาว
ครับ
บรรยากาศได้ feel เนาะ
ลุงอ้วนมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดกาญเลยครับมาจากจังหวัดกาญออก 7 โมงเช้า
กาญ กาญจนบุรี
ใช่ครับ มาถึง2 ทุ่ม
เคยมาสัมผัสหน้าเวทีจริงๆสาวน้อยเพชรแพงสักทียังครับ
สัก10 ครั้งแล้วครับ เจอเสี่ยนนท์อาจจะจำผมไม่ได้
ใช่ไหมครับ
เจอแถวกรุงเทพครับ
ครับ
แล้วก็มาบ้านลูกสาวครั้งแรก มาฉลองแสน sub เอา
เอาโล่ YouTube
โล่ยูทูบให้ลูกสาวเซ็น
ได้เป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ครับ
รุ่นเล็กครับรุ่นเล็ก
อ๋อ
ได้เพิ่งได้
ตอนนี้ YouTube ประหยัดสวัสดีครับยัง
สิมาลอยหนูด้วยเนี่ย
โอ้ยอย่ามารักหนูนี่เอ้คนนี้มายืนเฝ้ามาแห้งเลยพี่
เอา
เอานั่นได้ยืมเมียจริงหญิงว่าเขียนซื้อไว้เนี่ย
เอาตัวไหนครับพ่อเขาย่างให้พวกเราคนละตัวด้วยนี่
เห็นป่ะ
แม่นครับ
โอ้ยไม่บีว่าเป็นไทยภาพยนตร์ป่ะเนาะนี่แม่แมนโพดเนี่ยมันเบอร์ลังเนี่ย
ถ้ากินพร้อมกันมันจะแซ่บ
สุดยอดเป็นบรรยากาศที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนรอวันนี้มาเกือบ2 ปี
ถูกครับถูกถูก
ครับ
หายากบรรยากาศแบบนี้
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่า เด็กน้อยอายุ 18 ปีรวมคนได้ขนาดนี้อ่ะ
ครับ
สุดยอดของชีวิตผมว่านะ
ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่าง
ช่างช่างไม่สน
ไม่สน ผมก็เห็นเขาว่าอยู่เร็วๆนี้ผมเห็นเขาว่าอยู่
ใช่
บ่ได้จ้างแต่มาจะคนเลยเนาะ
ครับ
แต่คืนนี้
แม่ปองอุ๋งอิงจ้างจะมาจากบาทครับ
โอ้ยบริจ้างจักบาท
โอ้พ่ออุ๋งอิงจ้างมาจากบาท
บ่ได้จ้างจักบาทเสียเงินมามั่ม
อุ๋งอิงจ้างพศมาจากบาท
บ่ได้จ้างจักบาท
โอ้
เติมน้ำมันมาเอง
นั่นน่ะเห็นบ่
เขาจี้นะครับเด้อ
โอ้ยโอ้ยเนาะ
เมื่อวานหัวเขาไม่ให้จับ
รวมยูทูบเบอร์สาย
เจ้าพ่อฮักครับเขามีนั่นน่ะ
เดี๋ยวกับมี
มาจากทั่วสารทิศเลยครับวันนี้ มืออื่นแห้งสีไหลมืออื่นแห้งสีไหล
เอาขอห้ามผู้เฒ่ากินเด้อหนูนี่
เอาเดี๋ยวๆก็มาร่วมกันแล้วเด้อน้องรักเมื่อจับสลากเด้อสมัชชาเฮา
ว่า
จองที่สมัชชาคนจน
ร่วมกันเป็นนาทำเนียบเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวลุงวันแจ้ง
โอจะมีกิจกรรมจับฉลากความที่ไหน
เอาสมัชชาเนาะ
สมัชชา
คนจนเนี่ย
อันนี้ว่าเล่นซื้อเด้อกินได้รถเด้อเนี่ยเอาไปวางนั่นสู้กันกินรถจงไว้ข่อยสองตัวก็พอเอามาสองคนน้ำเมียดิอีกตัวนึงกับปันกันกินเนี่ยเบิดทุกคนนี่ไหมเออ
เอาลงเอาลงข้าวเหนียวครับผม
ไม่มีติ้มข้าวเหนียวแล้ว
เอามาพี่แม่เดี๋ยว
ไม่มีบอกกินหนูครับ
ฮะอยากเฮ็ดเอาเกียกเกียร์ก่อน
จะเฮ็ดหยังก่อน
เพิ่นอยากย่างไหม
ย่างเขาจี้
เมน
นี่ไหม
สวัสดีครับ พ่อมาฮอดเติงครับ
ท้องตุ้ม
อ๋อครับผม
ไม่
บีต้องเปิดหมด
ไม่
บีแสดงว่าเจ้าของเปิดหมดภาพยนตร์
เตี้ย มันเป็นหยัง
มันเป็นทายยากๆเลย
ช่องกับปิดก่อนที่ลาค่อยต่อไหม
มันต่อบ่ได้มันต่อกันบ่ได้
เอาเตี๋ยเอาเขาก็ดีอยู่
กินอยู่หลังเวที
ยืนควรเนาะ
จันทบุรี
เรา เขาได้ย่างอยู่
สุดยอดอีดีครับ
แสบแล้ว
เฮ้ย
รอบอีไฟคือดอก
เขาจะว่ากี่ให้ควันหนีผู้ดีควันใจครับ
มันต้องเอาเกียร์มีเกียร์บ่เอาเกียร์ห้อยห้อยเอามาห้อยก่อนเพราะมันสุกแล้วมันห้อยบ่ติด
ไม่มีจะเอาไง
พี่พี่ขอเกียร์หน่อย
เกียร์
เกียร์อยู่ในรถครับ
แสดงว่าทางนั้นนะ
พี่จะเปิดมันบ่นี่ผมตามผมจะตาม
ถ้าอยู่ซีเกตเขาเกลือเลย
เอาพี่น้องต้องมาสัมผัสครับพรุ่งนี้ยังทันนะครับค่ำนี้ยังทัน เพื่อลุงอ้วนเข้าไปดูหมอลำสาวน้อยแล้วได้วัวนี่ทำไง
ยกให้ลูกสาวเลยครับ ยกให้ลูกสาวตั้งใจมาแต่แรกแล้ว
อ๋อ
ยกให้ลูกสาวเลยครับวัวไม่เอากลับเลย
ถ้าได้วัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับยืนยัน แล้วก็เลขบัตรที่พ่อเอกจัดให้เป็นเลขบัตรตรงกับเลขบัตรประจำตัวพนักงานของลุงอ้วนเลย4-5ตัวตรงเป๊ะเลยโอ้สุดยอดสุดยอดวันนี้สุดยอดประทับใจ
ครับ
แปลกแปลกแปลก
เศร้าอุ้ยในบ้านเต็มเลย
ไม่มีอะไรหรอก
โอ้ตอนแรกเพิ่นบ่กล้ากินวันนี้เพิ่นกินเอากินเอาเลยปะเนี่ยเพราะอนุญาตแล้วไหม
พี่พีทเอามันกินไม่ได้ก็ห้ามกินมันผิดโรคเจ้า
โรคบริโภคครับลูก
มันผิดโรคเจ้า
หาคำตอบนี่โอ้หาคำสั่งนี่เนาะ
ข่าวซ้ำๆมาโดนแล้วจีเพราะว่ากินได้มันสั่นว่าบ่มเลยดิ
เอาเขาบอกว่ากินเป็นคอนเทนต์ไหม
สุดยอด
พรุ่งนี้วัดโจผมมีหนูให้2ตัวอยู่แล้ว
ใช่ไหมนี่
ครับ
เนี่ยเป็นสงสารเขามากก็เลย
เจ้าต้องมาก่อน4 โมงแรงด้วยเพราะว่าเราอีมานี่4 โมงแรง
พรุ่งนี้ผมมาตั้งแต่4 โมงเช้า
โอเคครับ เราให้พ่อเอกพัด
อยู่ในตู้เย็นแล้วครับ
เอง
เอาสำหรับพี่น้องที่มาบ่ได้ครับขอบคุ้มเลยครับสำหรับคืนค่ำนี้139 บาทนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจบัญชีเดิมไม่เคยเดิมนะครับผมคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ
มันหนาว